หาทางเข้าไปช่วยเล็กอยู่นะทุกคนนะ ซึ่งเมื่อเช้าที่ไปอะทางเมื่อเช้าไม่มันไม่เจอมันทุกคนนะก็เลยต้องมาทางนี้
นี่ดูนี่ดูไหม
ไหน ทางนี้เหรอ
ในรูอะ
นี่ไหนวะ
ดูดูก่อนดูเร็วเร็วเร็ว
นี่ไหนวะ
พี่เล็ก
เฮ้ยเสียงเล็กทุกคนเสียงเล็กออกมาจากถ้ำทุกคน เฮ้ยถ้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยต้นไม้อยู่นี่ต้นไม้ ไอ้ตั้ม
พี่เจอป่ะ
ตั้มนี่ตั้ม
เร็วเร็ว
ไอ้ตั้ม
ว่ามันเยอะจริงตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ออกไป
ตั้ม
ออกไป เฮ้ยมันหิว
เฮ้ยทุกคนเล็กอยู่นี่ทุกคน
พี่เล็กหิวข้าวเหรอ
เฮ้ยมันจับเล็กไว้อยู่ทุกคน
เอาไง
เชี่ยยิงยัดมันเลยยิงยัดยิงยัดยิงยัดให้มันยัดให้มันหนียัดเลยยิงเลย เออยิงไป
มานี่พี่พี่เฮ้ยมานี่มามา
รอมารอมา
มึงออกมา ขึ้นมาได้ปะ มึงออกมาเร็ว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 
ได้ได้ เดินขึ้นมา สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะซึ่ง เมื่อวันนี้ทุกคนเมื่อเช้าสายๆทุกคนผมก็มาไปที่ถ้ำทุกคนนะถ้ำที่น้องตั้มบอกผมมาทุกคนซึ่งเป็นถ้ำที่ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็ล่าสุด น้องชายผมหรือว่าเล็กทุกคนนะโดนผมไม่รู้เป็นใครทุกคนนะทำ ทำเสียงแบบดุๆทุกคนแล้วก็ถือเคียว เป็นเคียวที่เหมือนแบบเป็นเคียวของเกี่ยวข้าวคนเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวของแบบ เหมือนเคยเจอคุ้นคุ้นตาเคียนเคียวเกี่ยวข้าวทุกคนนะซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นใครคนที่ดึงเล็กเข้าไปทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้ตามต้นไม้แล้วก็น้องตั้มมาผมเลยว่าสองคนนี้ขึ้นไปข้างหน้าก่อนทุกคนนะถ้าผมตามไปผมขอเปิดคลิปให้พี่ดูก่อนเพราะสองคนนี้จะรีบขึ้นไปก่อนทุกคนนะเพราะว่ากลัวจะไม่ทันกลัวจะมืดทุกคนนะโอเคพี่เดี๋ยวผมก็ขึ้นตามแล้วทุกคนนะเดี๋ยวมันจะไม่ทัน ตั้มจะรู้เส้นทางมากกว่าผมแล้วก็จะชำนาญในการอ่า ซอกมุมต่างๆของถ้ำอ่ะตั้มจะรู้มากกว่าก็เลยพาตั้มทุกคนเพื่อความชัวร์โอเคพี่รีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะมืดเกินกว่านี้ไปเดินทางไปที่ถ้ำทุกคนนะรีบไปช่วยเล็กก่อนทุกคนไป โอเคทุกคนนะทุกคนเจอตั้มกับต้นไม้ไหมเดินนำหน้าผมไปก่อนนะผมไม่ได้ตามหลังขึ้นมา ตั้ม คิดว่าช่วยเล็กได้ป่าวะ คิดว่าช่วยเล็กออกมาได้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โหตอบไม่รู้ทีกูใจแป้วเลย ทุกคนโอเคบอกว่าเล็กคงจะไม่เป็นไรทุกคนนะ มันบอกว่า ผมไม่ได้คำว่าเหมือนมันเอาของมาแลกผมไม่มีอะไรไปแลกกับมันทุกคนนะ มีอย่างเดียวคือต้องไป ช่วยตัวเล็กออกมาอย่างเดียวทุกคนนะ ช่วยน้องชายออกมาอย่างเดียวทุกคนไม่มีของมาแลกกับมัน โหตามไปไวมากพี่ ไม่รู้ว่าเป็นใครทุกคนที่อยู่ในถ้ำอ่ะ ทำตัวแปลกๆเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟังเสียง เฮ้ยมันมันเป็นโพรงข้างในทุกคน เสียงมันเหมือนเป็นโพรงพี่ มันเหมือนโพรงอะทุกคน เหมือนข้างล่างก็เป็นโพรง จริงๆนะ ข้างล่างมันเป็นโพรงทุกคนใต้พื้นดินเนี่ย ดูทรงเหมือนจะเชื่อมต่อกันหมดทุกคนนะ ตาม ต้นไม้ ต่อด้วย ตอนนี้ก็ สามโมงกับสี่โมงทุกคนนะ ประมาณสามโมงสี่โมงละ พื้นดินเหมือนเป็นโพรงข้างล่างทุกคน เหมือนข้างล่างเป็นถ้ำอยู่ทุกคน แต่หาทางเข้าแถวๆนี้ไม่เจอ เมื่อเช้าที่มากันเลยทุกคนนะไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นทุกคน ตอนนี้ผมได้พกอาวุธพร้อมนะหนึ่งกระติกมีดอาคม แล้วก็ผ้ายัน ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ผมพกไว้ก่อน ตั้ม ไฟฉายที่อยู่ที่เองวะ อ๋อโอเค อ่ะพกมีด พกมีดหนึ่งคนพกความชัวร์ตั้มต้นพกมีดด้วยเลย วันนี้น้องตั้มก็ต้องขอบคุณน้องตั้มมากที่มาช่วยผมนะทุกคนนะ เนี่ยปะ นี่ ตั้มรู้เรื่องปั๊มมันตกใจมากทุกคนเพราะว่าเหมือน ตั้มก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์นี้เพราะว่าตั้มบอกว่าได้ยินเสียงใครไม่รู้ ตะโกนออกมาจากถ้ำ
ข้างบนเหรอ
เสียงเสียงว่าจากจากบนถ้ำเหรอตั้ม
ใช่ป่ะ
เสียงใครตะโกนวะ เฮ้ยพี่เหมือนเฮ้ยตั้มมันเห็นเรามาบอกตั้ม
ได้ยินเสียง
กูว่าไม่เห็นพวกกูมาแน่เลยฮะเฮ้ย
ได้ยินเสียงด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่เพราะพี่ว่าพวกนี้แม่งจมูกมันดีวะ เป็นใครวะ เป็นพวก อันนี้เหรอ ชนเผ่าโบราณเหรอ ผมยาวเลยตั้มแล้วก็ใส่มันจงกระเบนนะตั้ม ที่เห็นนะแล้วก็ เสื้อแบบเก่าๆหน่อยอะ
ใช่เหรอ
เออแล้วก็ถือเคียวเคียวโคตรน่ากลัวเลย
เอาอยู่ในถ้ำนะ
เอออย่าทำเลย ไอ้ต้นไม้เตรียมไฟฉายต้นไม้ เดี๋ยวจะชี้จุดที่มันดึงเลยเข้าไป เหมือนข้างบนจะมีปล่องอะตั้มที่สามารถส่องไฟฉายออกมาได้อะ ที่สามารถเห็น เถาวัลย์ ต้นไม้หนักกระติกป่ะ เอาป่ะ เอาป่ะ โอเคพี่ยิงเอง อย่าให้เจอตัวมันยิงให้ยับเลย อันดับแรกต้องช่วยตัวเล็กออกมาให้ได้ก่อน ถ้ายังช่วยตัวเล็กออกมาได้ยังไม่กล้ายิงสุ่มสุ่มสี่สุ่มห้านะ ตามระวังนะ
ทำอะไร
ไม่รู้มันแอบอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวชี้ดู
ทำอะไร
ตรงนี้ข้างในข้างใน นะตรงหลังกอไผ่ตรงนั้นนะ
ตรงนี้นะ
เออ
ข้างในเนี่ยเหรอ
เออใช่ มันดึงเข้าไปเลย คือตอนแรกเลยเข้าไปดูก่อนนะพี่ก็รอดู ทาง
ครับ
ข้างนอก แม่งมันดึงเข้าไปเลยอะ แล้วก็ปิดปากไม่ให้พูดนะตอนแรกอะ
ทำอย่างไร
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อะไรวะ เสียงอะไรวะ
ก้อนหินตกมาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนไหน
นั่นแหละ
ข้างบนเนี้ย
ขึ้นไปแล้วข้างบนจะมีปล่องอะปล่องอะที่สามารถมองลงมาได้อะ
ใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูกันเหรอ
ใช่ใช่จะมีรากไม้แทงมาข้างล่าง ไปตามระวังระวังนะเว้ย อย่าประมาทนะเว้ย
ตรงนี้มันก็มีรูแล้วพี่ ใช่ใช่ไหมผมใจมันไม่หนึ่งนะ
เฮ้ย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 ระวัง
เฮ้ยระวัง ระวังระวังระวัง
อันตรายมาก
เหยียบหินโอ้ยมี ผมอยู่
ผมปะ
ผมผมผม ผมใช่ ระวังหินนะอย่าไปเหยียบเยอะ
เฮ้ยดูดูก่อนนะดูก่อนนะดูก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะดูก่อนนะ แม่งโดนมันดึงไปเข้าสองคนที่จบเลยนะ
รู้นี่เหรอ
รูเหรอ รูนี้มันเหมือนจะเข้าได้เหรอ
ไม่รู้ป่ะซ้ำไม่รู้ป่ะ
ให้รู้นี่เปล่า
ทุกคนนี้เรากำลังหาทางเข้าทุกคนนะ
ค่อยๆดู
ซึ่งเราไม่อยากให้ ใครโดนเข้าไปอีกนะทุกคนนะ
มันข้างบนข้างบนนี้แน่เลยพี่
แล้วก็ ใช่ป่ะ ทางทางเข้าเหรอ
นะ ผมว่าใช่ขึ้นขึ้นรอเลยขึ้นรอเลย
ตามลงระวัง
ระวังนะพี่ระวังเดี๋ยวผมขอดู
พี่ต้องขึ้นไปคนมาพี่จะให้ดูต้นทางให้ ดูไว้พี่เราดูข้างล่างเพราะมันโผล่มาข้างล่าง
จัดไป
ถ้ามีอะไรบอกกันนะ
โอเค โอเคโอเค
ต้นไม้นั่งกระติกไปอีกอันนึงไง เพื่อช่วยพี่ตั้มยิง
มา
เอานะ
ระวังนะ
แค่แค่บางที่แค่เหรอ ฮะต้นไม้
เป็นไง ใช่ป่ะ
ตั้มอย่าอย่าประมาทนะตั้ม ทุกคนตอนนี้คือต้องรีบช่วยเรียกออกมาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดแล้วก็กลัวจะไม่ทันนะเพราะว่า มันบอกว่าต้องหาอะไรมาแลกให้มันซึ่งผมไม่มีอะไรมาแลกทุกคนแล้วผมจะต้องการตัวน้องกลับอย่างเดียว ผมต้องวัดใจไปเลยทุกคนนะถ้ามันออกมาแล้วมันไม่ให้ผมก็ต้องบุกเข้าไปทุกคน ตามนั้นแหละบุกเข้าไปเลย ตามตามอะไร
มีเสียงมีเสียง
เสียงเหรอ
ขึ้นมาดูขึ้นมาดู
เฮ้ยทุกคนตามผมได้ยินเสียงทุกคนนะ เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยตามเสียงเล็กตามเสียงเล็ก
พี่ขึ้นมาขึ้นมา
ตามบอกนะได้ยินเสียงทุกคน
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นเราไปมั้ง
มันมีเสียงมันมีเสียง
เป็นช่องทางเข้าเข้าเข้าได้เหรอ
ไม่รู้ว่าน่าจะดูได้อยู่แล้ว
พี่ตั้มพี่ตั้มไม่เสียงป่ะตั้ม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา รู้ไหมโคตรซับซ้อนเลยพี่
ใช่เหรอ ทำเอาถือกล้องนะ
เสียงอยู่ข้างในข้างใน
ตั้มไปตั้มไปมึงมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ ถวันเนาะ
มามา
มันได้แล้วตั้มไปได้
ได้ละ
ในนี้ในนี้ในนี้
ตั้มเป็นไงวะ ทุกคนตอนนี้กำลังหาทางเข้าไปช่วยเล็กอยู่นะทุกคนนะ ซึ่งเมื่อเช้าที่ไปอะทางเมื่อเช้าไม่มันไม่เจอมันทุกคนนะก็เลยต้องมาทางนี้
นี่ดูนี้ดูไหม
ไหน ช่องนี้เหรอ ที่ช่องแคบจังวะ
เขาได้ป่ะ
ได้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 
ดูนี่เลย
ได้ยินเสียงเล็กป่ะพี่ได้ยินเสียง
เสียงมาจากในนี้
เสียงกล้องมาเหรอ เล็ก เฮ้ยได้ยินเปล่า
นี่นี่
เฮ้ยพี่ไหนขอฟังขอฟังขอฟังหน่อย
ตรงนี้ พี่พี่ไปดูพี่ไปดูพี่ไปดูไฟฉายด้วยไฟฉายดูข้างในนี่แหละ
เฮ้ยไหน
ใส่เข้ามา
มึงมาทำอะไรกัน
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงคนนั้นเสียงคนนั้นไอ้คนที่เขียว
ใช่เหรอ
เออเสียงเลย
พี่ระวังแตนนะ
มึงฆ่ามันกูฆ่ามัน
เฮ้ย
บนบนหัวแตน
ไหน ไหนแตน
หลังเก้าหลังเก้า ดูทีดูดิ
มีแตนเปล่า
ออกไป
มีนะมีเดี๋ยวพี่ดูมันดูมันในรูอ่ะ
พี่ไหนวะ
ดูดูก่อนดูเร็วเร็วเร็ว
พี่ไหนวะ
พี่เล็ก
เฮ้ยเสียงเล็กทุกคนเสียงเล็กออกมาจากถ้ำทุกคน เล็ก เล็ก
กูอยู่นี่
ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยคนมาเอาตัวเขาไปเก็บในถ้ำทุกคน
อุ้ยข้างในก็มีไว้พี่ถ้ำอ่ะ
เจอป่ะ
ถ้าไม่กินไอ้ตั้มไม่กินรูวะ
นี่รูนึงนี่รูนึง
กูว่าแม่งชื่อจริงอย่างที่บอกกันจริงอะถ้ำเขาวงกตอะ
นี่เหรอ
เล็ก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยออกไป
เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ย
เฮ้ยตั้ม
เฮ้ย
เฮ้ยต้นไม้อยู่นี่ต้นไม้
มาช่วย
ไอ้ตั้ม
พี่เจอป่ะ
ด้วย
ตั้มพี่ตั้ม
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ไอ้ตั้ม
ดูคน ผมว่ารูเยอะจริงตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ออกไป
ตั้ม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันคนโรคจิตเลย เฮ้ยมันคนโรคจิตเลยตั้ม
ช่วยกูด้วย
แต่แต่งตัวเป็นพวกคนโบราณตั้ม
ช่วยด้วย
แล้วพี่จะช่วยยังไงอ่ะ
มันเฝ้าเลย
ช่วยกูด้วย
เอาทางติ๊กทางติ๊กนี่
กูไม่ไหวแล้วกูหิวข้าว
ยิงยิงใส่มันยิงใส่มันเล็กเอ้ยระวังโดนเล็กนะ
กูหิวข้าวออกไป
เฮ้ยมันหิว
เฮ้ยทุกคนเล็กอยู่นี่ทุกคน
พี่เล็กหิวข้าวเหรอ
เฮ้ยมันจับเล็กไว้อยู่ทุกคน
เอาไง
เชี่ยยิงยัดมันเลยยิงยัดยิงยัดยิงยัดให้มันยัดให้มันหนียัดเลยยิงเลย เออยิงไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
ระวัง
ไอ้ตั้มเอามีดมาตั้มมีดแทงแม่งเลยแทงให้ตาบอดเลย
ระวัง เดี๋ยวผมจะลองหาทางเข้าดูนะ
ต้นไม้ถือกล้องต้นไม้ถือกล้อง
เดี๋ยวผม
มึงเข้ามา มึงปล่อยน้องกู
พี่เดี๋ยวผมไปหาทางเข้าก่อนนะ
โอ้ทนเดี๋ยวกูทน
เผื่อว่าเราเจอทางเข้าอื่นไหม
วางแผนวางแผน ตั้มไปหาทางลอกอื่นในบ้านมันออกไปอะ
ได้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปรอได้
แล้วก็เล็กขึ้นมาอย่างนี้เหรอ เออเออ
ทางนี้เหรอ
ขึ้นได้ป่ะอะไรขึ้นได้ป่ะ
ไปพี่ลองงัดไม้ออกก่อนดิงัดไม้เนี่ยไม้พวกเนี่ย
ทางออกเหรอ
อ๋อเธอก็จะเลิกได้ไหม
เออ บอสที่บิเซอร์กู
กูบอกให้มึงออกไป
เฮ้ย
ปล่อยน้องกู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอให้พี่รอก่อนนะ
กูไม่ไป
ตั้มมาทางออกได้ป่ะ
รอ
เ
เฮ้ยมันเอาเคียวฟันกู
รอนี่ก่อนรอนี่ก่อน
เฮ้ย
ผมลงไปรอ
มันหายไปไหนวะ
เล็กก่อนเล็กก่อนเล็กก่อน
เฮ้ย
ด้วย
เฮ้ย
ด้วยแล้ว
ปล่อยน้องกู
ไม่ไป
เฮ้ย
ออกไป
มันดุมากเลยดู
เชี่ยแม่งมันเป็นใครวะไอ้สัตว์
มันเฝ้าสมบัติ
เฮ้ยมัน
ข้างในมีสมบัติเหรอ
เฝ้าสมบัติ
ผมไม่ได้เอาของมันเลย โอ้ยออกไป
เอาดิวะ
มันไล่พวกเราเลยนะ
ปล่อยน้องกู
กูไม่ไป
พี่ตั้ม
ขโมยของครับผมมาดูถ้ำเฉยๆครับปล่อยผมไป
พี่ตั้มอันนี้นะไป
ออกไป
ตอนนี้ตั้มตั้มกำลังหาทางลออกไปอยู่นะ
หาทางรอดเฮ้ย
พี่ใหญ่
ตั้ม
ใช่ลูกนี้เปล่า
เออได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อุ้ย
ไปเล็ก
พี่ใช่ลูกนี้เปล่า
ใช่ใช่ระวังโดนมันระวังเจอมันระวังเจอมัน
รูมันเยอะพี่รูมันเยอะใช่ลูกนี้เปล่า
คนแม่งช่องโคตรเยอะตั้มบอกช่องช่องเยอะมาก
รูมันเยอะพี่
ใช่ใช่ตั้มได้ยินเสียงแล้วตั้มได้ยินเสียงแล้ว
ออกไปเจ็บขา
เฮ้ยมีเชือกเหรอ
เฮ้ยมาดิ พี่พี่
เฮ้ยตั้มตั้มรอไปตั้มรอไปตั้มรอไป
มานี่มึงมานี่
เล็กเล็ก เล็กถือมีดต้นไม้ถือมีดดิ
มีอ่ะ
ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้เล็ก ขึ้นมาขึ้นมาอย่างงี้ป่ะ ขึ้นมาถือกล้องไว้ต้นไม้ถือถ่ายให้เห็นถ่ายให้เห็น
มาแล้วมาแล้ว
ทุบขากู
เร็วเร็วเร็ว
พี่มานี่พี่พี่เฮ้ยมานี่มามา
รอมารอมา
มึงออกมา
ขึ้นมาได้ปะ
มึงออกมา
ได้ได้
เร็วเร็วเร็ว
เร็วขึ้นมา
ออกมาออกตาม
โอ้ยมามามาขึ้นมา
ดีๆนะดีๆนะ
กูติดแป๊บนึงติดเลย ต่อไปเอาใครไปมึง
ได้ยังพี่ได้ยัง
รอไปรอไปรอไป
โอ้ยมาดิ
เห็นหมดเห็นหมดต้นไม้หลบต้นไม้หลบต้นไม้หลบต้นไม้
เฮ้ยเร็วช่วยพี่เล็กเร็วช่วยพี่เล็ก
เล็กขึ้นมาเล็กเร็ว ต้นไม้ขึ้นมาต้นไม้ถอยไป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 นิดนึงถอยไปนิดนึงต้นไม้ไอ้เฟรมไอ้ไอ้ตั้มเราไปตั้มเราไว้ ตั้มเราไว้ตั้ม
เร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเล็กขึ้นมา เร็วเร็ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยัง
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
ต้นไม้ถอยก่อนต้นไม้ถอยก่อน ต้นไม้ถอยไปก่อนเอาของมาเอาอาวุธมาถอยไปก่อนเลยถอยไปก่อน
มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
เฮ้ยเล็กเล็กออกมาเล็ก ตามตามออกไงเปล่า หมดกันหมดกันหมดกันเร็ว
มึงระวังตัวไว้
เฮ้ยเฮ้ยนี่เหรอวะต้นไม้เฮ้ย
เร็วออกมาเร็วออกมา
อ่ะทางออกทางออก
เฮ้ย
ที่ไหนมีไหนตามอยู่ไหน เล็กจะมี เอามาเล็กออกมา นี่วะ ทุกคนตอนนี้ผมช่วยเล็กออกมาได้แล้วทุกคนนะ ตามตามรอยมันออกไปข้างนอกทุกคนแล้วผมก็ ช่วยเล็กออกมาจากช่องนี้
โอ้
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ขาใช่ไหม
มันมันมันตีข้ามเหรอ
เออ
กูดูกัน ได้ได้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ในถ้ำนั่นแหละ
ตามดูดูตรงทางหน่อยตาม
ลงมาลงมาลงมา ผมดักไว้ตรงนี้ก่อน
เป็นไงมั้ย
เชือกอยู่ไหนวะ
พี่พี่พี่ดูพี่เล็กก่อนก็ได้ผมดักไว้ก่อน
เออนี่ดูอยู่ให้มันไอ้ไอ้ต้นไม้ช่วยดูพี่เล็กก่อนนี้พี่ดูต้นทางก่อนพี่ดูซ้ายขวาก่อน อยู่ไหนวะ
มันตีขา
เดินกลับไปไหมเนี่ย
เล็กกับแม่เล็ก เฮ้ยเชี่ยวเอาเสียงเสียงเสียงมันเสียงมันเสียงมัน
มันจะฆ่าทุกคน มันเฝ้าสมบัติมาให้เข้ามาเลย
สมบัติเยอะมากเหรอข้างในอะ
มันบอกทุกอย่างเลยว่ามีสมบัติ
พี่ พี่
อยู่ไหนอยู่ไหน คนตามมาอยู่ข้างในอยู่ข้างใน รถกัดกูตามเอ้ย
ลุกไหวไหมลุกไหว
ไม่ลงมาได้ปะนั้นน่ะ
รีบไปก่อน
ตามดูหน่อยนะลงไปได้ลงไปได้ค่อยๆเดินได้
ลุกไหวป่ะ
ตามดูต้นทางก่อนนะ เออตามดูต้นทางก่อนนะผมจะ
มีมีดไหม
เฮ้ยเอามีดให้ไอ้ตั้มมาเอามีดมาให้ตั้มป้องกันตัวก่อน
ระวังนะระวัง
ตั้ม ตั้มหลับได้เปล่า
โยนมาดีกว่ามั้งตรงเนี้ยถึงไหม
ถึงถึงระวังนะ
อ่ะ
โอเค
เฮ้
เฮ้ยตั้มตั้มระวังตั้มระวัง
ลงไหนวะ
เดี๋ยวผมหาทางลงก่อนทางลง
อันนี้อันนี้
ต้นไม้เดี๋ยวพี่ลงไปก่อน พี่นำทางไปก่อนนะต้นไม้พยายามดูเลยนะเดี๋ยวพี่หาทางลงก่อนนะ
ลงไหน
ลงตามต้นไม้ไปเล็กลงตามต้นไม้ไป ลงตามต้นไม้ไป
เจ็บขา
ต้นไม้ระวังตกระวังระวังตก
ไปลงไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
เดี๋ยวมันโคตรคมเลย
โดนฟันเหรอ
ไม่โดนไม่โดนมันจะฟัน มันอยู่ข้างหน้านี่เลยนี่
ระวังตามระวังกูหาทางลงอยู่ตาม
รีบลงมาเลยรีบลงมา
โอเคโอเคโอเค คนไม่ตามมันแย่มากเลยพี่ไปไป ค่อยๆลงระวังลื่นระวังลื่นเนื้อผ่ามันสูง ระวังค่อยๆเดินเล็กระวังค่อยๆเดิน คนเล็กก็มันจะมีอาการเจ็บขาแล้วคนนะ นี่มันโดนเฮ้ย มามาตามรอตามรอไปอยู่ตามรอไปอยู่
ลงลงเลยลงก่อนเลย
ลงไปก่อนนี่
ลงก่อนเลยเจ็บไม่ใช่เหรอ ไป
ตามตามมันฟันเหรอ
โอ้ไม่เมื่อกี้เหมือนผมฟันมันโดนอะ
โอ้ดีฟันเข้าใช่ป่ะเป็นมีดอาคมไหม ไปไปไปพยายามพยายามพยายามเก็บแรงไว้ด้วยอย่าอย่าเก็บแรงไว้ด้วย
ลงมาลงมาลงมา
อ๋อ อ๋อเจ็บขา
ตอนนี้ผม
ดีแล้วดีแล้ว
รู้สึกว่า ใจชื้นมาเยอะทุกคนเล็กยังปลอดภัยทุกคนนะสามารถช่วยเล็กออกมาได้ทุกคน
ลงมาลงมาพี่ลงมา
เออตามรออยู่ตามรออยู่
ลงไปรอเลยพี่เล็กลงไปรอเลย มึงไม่ต้องออกมาเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปรอเลยพี่
ตามอยู่ไหนตามอยู่ไหน
เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ยไหนวะเฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ไปไป
เฮ้ยเฟรม
พี่ระวังพี่
ต้นไม้ต้นไม้
ระวังระวังเห็นไหม
ต้นไม้
รู้เลยพี่เห็นไหม
ไว้ไว้ไว้บ้าง
มันอยู่หน้าหน้าปะ
เฮ้ยแต่ไอ้ต้นไม้เอาหนังกระติกมาดิเอาย่ามมา กูไม่ยอมหรอกกูจะเอาเอาคืนเอาย่ามเอาย่ามมา ถือหน่อย
แต่ถ้าเราเข้าไปนี่เสียเปรียบแน่นอนเลย
จะไม่เข้าเนี่ยกูยิง
ระวังระวังนะ
มึง
พี่พี่ลงไปก่อนเลยพี่
มึงกู เล็กเล็กมึงลงไปเจ้ามึงเจ็บไปลงไปข้างล่างก่อนกูกูจัดการมันก่อน
ลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลย
เมื่อกูไม่ทำอะไรมึงก่อนนะ
ระวังพี่ระวัง
นี่แหละวะมึงจับน้องกูเข้าไปใช่ไหม
เนี่ยมันมีอยู่สองรูนะมันเพื่อเพื่อมันออกมารูนี้แต่ที่ผมเจอรูนี้
มึงอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ยิงแม่งปะ
อัดเข้าไปดูที แต่ต้องระวังนะ
อืมอยู่ไหน
เฮ้ย
เป็นตัว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ทางมันออกไปฝั่งนู้นได้ที่ผมไปดักให้อะฝั่งนู้น
ว่ามันหนีไปแน่เลย มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะตัวเนี้ย นี่ไหนวะ อืม อยู่ไหน ไม่กล้าออกมาวะ
เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเชี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ระวังระวัง
ใจเย็นเย็น
อยู่ไหนวะ อืม เฮ้ย
พี่ระวังระวัง
เชี่ยเสียง เสียงกล้องเลยเสียงลั่นเลยทุกคน เฮ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ระวัง
ออกมามันออกมา
ลงมาลงมาลงมา ลงมา
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าถ้ำมันอยู่ข้างหน้าถ้ำ
ออกมาดิ
ถ้ามันออกมาเรารีบไปดีกว่ามั้ง
เหมือน เหมือนมันเฝ้าอ่ะเหมือนไม่ให้ใครเข้าแล้วก็ไม่ให้ใครออกมาถ้าเข้าไปแล้วไม่ให้ออกมาแน่
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไปไป มันมันอยู่
ๆมันมีใครมาตั้มพอรู้ป่ะ
แต่รูนี้มันต้องเชื่อมกันได้มันไปเชื่อมได้ไหม
เนี่ยมันไปหากันแล้วก็ไปทะลุข้างบนที่เราเอาพาเล็กออกไปเมื่อกี้เจ้าวะ
อ๋อแต่เมื่อกี้ที่ผมไปข้างบนนู่นที่เป็นล้อมันนะนะ
แล้วก็ไปทางใช่ป่ะ
ใช่
นี่แบบว่าเป็นเขาวงทำเขาวงเอ้ยเนี่ยทำไมจะปะ
มันออกมาแล้ว
เนี่ยยิงแม่งเลยไอ้สัตว์ยิงแม่งเลย
ไม่รู้ว่า มันนะ
ระวังระวังระวัง
มันยืนอยู่
เฮ้ยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไป
คนใช่ไหม
ยิงมันยิงมัน
มันเป็นใครวะตั้ม
กูจะเอาชีวิตของมึง
เฮ้ย
มึงหยุดมึงหยุดพูด
โอ้ทองดอง หนูข้าเนี่ยเสื้อยะ
ไป
เนี่ยได้เจอมาที่พาเขาว่า
อืมอืมโดนไหมโดนไหม
ไปพี่ตั้มเข้าไปอ่ะ
ตามตามยังเข้าไปตามยังเข้าไปอันตราย
นู่นดิอยู่ตรงนู่นอยู่ตรงนู่น
อยู่ข้างบนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะมาจะมาจะมา
จะมาเหรอ
จะมาจะมา
มันตัวเหี้ยกันเนี่ยวะอยากรู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นปีศาจวะ
ฮะ เออไปไปไป
ไปไป
ผมแรงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
กลับไปก่อนปะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยโดนหินไหมไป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 
เฮ้ย เฮ้ยนี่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 
ไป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 
วิ่งวิ่งเป็นต้นไม้วิ่งต้นไม้ ต้นไม้วิ่ง ตามตามวิ่งตามตาม
ไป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  เมื่อกี้มันไปนี่ก้อนเบลอเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ย